สวัสดีค่ะ JK โนมานำเสนอให้ชมกับที่ดินสวยๆ ทำเลดีๆนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชน และพร้อมเข้าอยู่ด้วยค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะอยู่ห่างจากตัวเมืองใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เจ้าของขายเองโดยตรงเลยนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ขนาด หนึ่งไร่ สาม งาน สี่ ตารางวาค่ะ เป็นแปลงมุมนะคะทุกท่านติดทางสาธารณประโยชน์เป็นถนนคอนกรีตนะคะ มาพร้อมกับที่ดินกว้างๆค่ะ บนพื้นที่มีบ้านให้ถึง สอง หลังเลยทีเดียว อยู่ในตำบลคูบัว อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่ตั้งทรัพย์นะคะ ตรงนี้เลยค่ะทุกท่าน ท่านใดที่สนใจแปลงนี้นะคะ ราคา สี่ล้านเจ็ดแสนบาท ราคานี้พร้อมโอนให้ด้วยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมนะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เจ้าของขายเองนะคะทุกท่านสามารถคุยโดยตรงกันได้ เจรจาต่อรองหรือว่าต้องการนัดชมพื้นที่นะคะ เน้นติดต่อกันโดยตรงเท่านั้น หาก JK โนแจ้งข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ